ยุ้ย ปัทมวรรณทนไม่ไหวโผล่กลางไอจี นุ๊กสุทธิดาหลังตรวจพบเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง หลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับนักร้องสาวร่างเล็กสุดฮอตในยุค 90 นะคะ อย่างนุ๊กสุทธิดาเกษมสันต์ ณ อยุธยา มีเพลงฮิตสุดโด่งดังค่ะ อย่างถอนสายบัว รอได้ไหม แค่ไม่รัก เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักเธอเลยนะคะในนาทีนั้น และงานนี้ค่ะทำเอาหลายคนนั้นตกอกตกใจตามๆกันที่ก่อนหน้านี้ ทางด้านของสาวนุกนะคะก็ได้เข้ารับการผ่าตัดไทรอยด์ซึ่งเป็นผลกระทบต่อเส้นเสียงอีกด้วยค่ะ แต่ทว่าทำเอาหลายคนตกอกตกใจนะคะ เพราะว่าได้ออกมาบอกว่าตรวจพบเซลล์มะเร็งต่อมน้ำเหลือง งานนี้นะคะก็ยิ่งทำให้บรรดาแฟนคลับแห่กันเป็นห่วงจำนวนมากเลยล่ะค่ะ ล่าสุดนะคะทางด้านของนุ๊กสุทธิดาก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพตัวเองในชุดของโรงพยาบาลค่ะ พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้นะคะว่าการรักษาขั้นที่ 2 ทานเคมีบำบัดอย่าตกใจไปสบายดีมากๆ ร่าเริงเบอร์ 10 แต่ตอนนี้ขอพักก่อนนะคะ ไม่ได้มึนเคมีแต่อิ่มมากค่ะ เพราะทานไม่หยุดปากเลยตั้งแต่ 12 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกาแล้วเดี๋ยวจะทำรีวิวห้องตะกั่วให้ชมนะคะ งานนี้นะคะทางด้านของหานาทัศนาวลัยจักรพงศ์รีบรุดไปเยี่ยมหลังรู้ข่าวพี่สาวคนสนิทนุ๊กสุทธิดาตรวจเจอมะเร็งต่อมน้ำเหลือง อีกทั้งทางด้านฮานาค่ะ ก็ยังได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจสาวนุกนะคะ บอกไว้ว่าสู้ๆนะคะพี่นุกเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ เรียกได้ว่างานนี้ค่ะ เพื่อนสนิทมิตรสหายก็เข้าไปเยี่ยมให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยนะคะ ทางเราก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจค่ะให้สาวนุกนั้นหายป่วยไวๆแล้วกันค่ะ ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ ทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ